เอาง่ายๆก่อนก็ได้ สมมุติว่าไปกองเนี่ยนั่งแต่งหน้าเขาต้องมีไม้ตียุงที่มันช็อตยุงแล้วผมแต่งอยู่ข้างหลังเขาบางทีผมก็เห็นเขาก็นั่งอย่างเงี้ย
เฮ้ย เฮ้ยจริงเหรอ
จริงไหมล่ะบ้านท่าไม้อยู่อย่างนี้ตลอดเลยแล้วยุงก็แปะแปะแปะก็ดูสนุกดีอ่ะเขานั่งแต่งหน้าไปร้องเพลงเพราะว่าเขาโดนยุงกัดไม่ได้
เออว่ะ อืม
แพ้
แต่เขาคิดว่าผมแพ้ด้วยตัวเองไม่ใช่มันแพ้จริงใช่ไหม
แพ้จริงแพ้จริงคือเวลายุงกัดแล้วแบบมันขึ้นแดงๆอาจจะทำงานลำบาก
เพิร์ลไม่ค่อยมีอะไรแปลกๆเท่าไหร่อ่ะเพิร์ลเนี่ยเป็นคนที่ร่างกายเขาเนี่ยเผาผลาญได้อย่างดีเยี่ยมไม่ว่าจะสถานการณ์อะไรแล้วก็สัมผัสได้ถึง ความชื้น <laughs> จากผิวหนังของเขา ทุกส่วนเพราะเขาเป็นนักกีฬา นั่นแหละไม่ว่าจะเล่นซีนอะไรผมว่าแทบจะทุกครั้งทุก take อะไรเงี้ยต้องถอดเสื้อออกมาแล้วเป่าเพราะว่า
ไม่ผมแก้ตัวก่อนซีนนั้นอ่ะมันเป็นซีนในบ้านแล้วต้องถ่ายกลางคืนเขาหลอกแสงด้วยเขาก็ผ้าคลุมหมดเลย คลุมทั้งบ้านแล้วลมมันก็ไม่เข้ามันก็เลยร้อน
อืม
ผมก็เลยเหงื่อออกเป็นเรื่องปกติแต่คุณเหงื่อไม่ออกอ่ะผิดปกติ
ไม่แต่ว่าของคุณมันก็ไม่ใช่แค่ซีนนั้นไงมันทุกซีนถูกป่ะถูกป่ะ
ก็ถ้ามันร้อนนะครับ
ขนาดใส่เสื้อสีเขียวข้างหลังนี่คือแบบ เปียกแบบเปียกเหมือนเพิ่งวิดพื้น100ทีอ่ะเปียกแบบ
ซีนนั้นผมวิ่งมาหรือเปล่า
ก็ไม่ได้วิ่งไกลเท่าไหร่เออคือเป็นคนที่แบบ เปียกมาก